เนาะสาธุเด็กหญิงอนุโมทเด็กหญิงโมทนา ตื่นหรือยังลูก นอนดีแปะดีว่าอืม อืมเนาะ ทำตามแป๊วแต่แปลว่า วันที่ยี่สิบหกแล้ว วันนี้วันศุกร์เนาะ วันเสาร์ เด็กหญิงโมทนา เกิดได้สี่สามวันแล้ว หลับดี กินดี นอนดี บ่อู้เดือ มีก้า <coughs> มีก้าให้ กินนม แล้วก็สุมาเตอขี้เยี่ยว เนาะ ลูกสาวเนาะ อ่า พ่อแม่ก็ดีใจ อืม จะขี้จะเยี่ยวก็ต้องท้านะพี่น้องเอ๋ย ขอชื่นชมเนาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ที่เคยผ่านจุดนี้อาจจะบ่มีความรู้สึก เล่าในทางเฟซไลฟ์ทางช่อง YouTube สำหรับผมก็บ่มีเจตนาอิหยังครับ นอกจาก อยากจะเล่าความรู้สึกดีๆนะด้วยวัยสี่สิบปีอีหล่อ อีลูก สี่สิบปีนี่ไม่ใช่ธรรมดานะมีลูกคนแรกนี่นะ รุ่นเดียวกันนี่ปะท้อ ลูกอยู่มสามมสี่แล้วพี่น้องนะ อันนี้สี่สิบปี นี่กันเมื่อฟ้าผ่าห้าสิบปี สาวน้อยด่าบ่เจ็บใจ <coughs> เนาะ เดี๋ยวสักคำจะให้ตื่นละนะตื่นกินข้าวเอากินนม นะช่วงนี้ก็เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะทุ่มเทกับ ลูกสาวซึ่งเป็นแก้วตาดวงใจ หมดละนะมันได้ไปที่ไหน นะนั่นหลักๆของความเป็นพ่อแม่ก็แม่ก็หน้าที่ให้นมลูก ดูแล ช่วยกันดูแลเนาะ ถามเพื่อนที่เป็นครูบาอาจารย์บอกว่าอย่างน้อยหกเดือนนะ หกเดือนนี้ก็จะเริ่มจะสบายแล้วน่าฮักน่าชัง อันนี้สิบสองวันอยู่เนาะ นักสันทุนนี่ก็มีบุญเนอะนะ ได้ทำบุญถึงวันคือวันใส่บาตรเจ้านะครับ ใส่บาตรตอนเช้า พ่อแม่ทำกับข้าวให้ นะ ช่วงนี้มันตัวน้อยอยู่สักขวบสองขวบ ถ้าตัวพ่อแม่ได้นั่นก็จะให้ตัวละ ใส่บาตรเป็นการฝึกฝนทางจิตใจ ให้ตั้งแต่ตัวน้อยๆเขาเกิดมาเขาจะได้มี คนที่เป็น มีความเมตตานะครับ มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารธรรมสี่ บ่ว่ากันนะครับเนาะ แล้วแต่แต่ละคนที่ตั้งเป้าหมายไว้ เป็นคนดี คนดีแล้วถ้าเก่งตัวก็ดีนะ ถ้าบ่เก่งก็ให้เป็นคนดีเนาะ แต่คนดีนี่มันดีนะ ดีไปไหนก็ดีนะ อืม ถ้าคนเก่งนี่อาจจะบ่ดีก็ได้ บางทีเก่งแล้วไปสร้างปัญหากับคนอื่น เก่งไปทำลายเก่งไปอย่างที่บ่ดีบ่งามนะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ในคลิปนี้นะ ทุกคนฮักลูกฮักหลาน มีความห่วงใยเนาะ เด็กกว่าจะเกิดได้แต่ละคนโอ้ มันใช้เวลานะพี่น้อง ใช้เวลานักนะ ตั้งแต่ตั้งครรภ์ตั้งแต่เนาะ ต้องดูแลอย่างดีนะ ผมก็เป็นครอบครัวที่โชคดีนะ ภรรยาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ดูแลลูกในท้องนะ ตั้งแต่แปดเก้าเดือนนะ เป็นคนที่รักลูกเนาะ แม้แต่เกิดมาแล้วก็ดูแล ดูแลทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าคลิปที่ผมทำต่อเนื่องทุกวันเนี่ย ยังจะเป็นข้อคิดคนที่ถ้ามีลูกต่อไป มันจะได้รู้ว่าความรักของพ่อแม่นี่นะลูก มันยิ่งใหญ่มหาศาลนะ ความเจ็บปวดที่สวยงามนะ เพราะใจนี่บ่ได้เรื่องเนอะ เพราะใจเนี่ยนี่อย่าไปทำตัวขี้คร้านนะ <laughs> เพราะใจนี่แค่ทำหน้าที่บ่นักเท่าใดนะ ไม่งี้นี่ปะโทต้องตั้งครรภ์ต้องอุ้มไปเจ็ดแปดเก้าเดือนนะครับ จากที่หุ่นดีๆนี่บ่ดีละนะ ต้องใหญ่ไปไหนของว่าแม่มันแม่มันนี่หว่านะ เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ชายนี่ก็มีพ่องก็กิเลส คนเราแต่มีแต่กิเลสอยู่เนาะ เข้าใจกันมาเตื้อบ่เข้าใจกันมันก็ปกติอะนะ อืม เรายังมีกิเลสอยู่ เออ ที่เกิดมานั่นก็เพราะกิเลสนี่แหละเนี่ยนะ ถ้าบ่มีกิเลสนี้ มันได้เกิดมานะลูกเนาะ อืม เนาะ นะสาธุ อืม แก้มที่หอมแล้วนี่ไม่เบื่อนะ คือแก้มลูกนี่แหละนะ แต่ถ้าโตขึ้นมาบ่ได้หอมแล้วนะ ถ้าโตขึ้นมาเห็นไหมบ่ได้หอมแล้วนะ ต้องถือว่านี่เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ผุผ่องนะ บ่เคยเหยียบดิน บ่เคยเดิน บ่เคยสักกะยาม บ่เคยอู้ไผ บ่เคยด่าไผ บ่เคยมีความโลภความโกรธความหลงใส่ไผนะ เด็กน้อยที่บริสุทธิ์เหมือนผ้าขาวนะ เพราะฉะนั้นลูกๆทั้งหลาย ขอให้จดจำไว้ในลูกเน้อ พ่อแม่ฮัก ถ้าโตขึ้นมาก็ให้เป็นคนดีตั้งใจเรียนหนังสือ เป็นคนดีของพ่อแม่ เป็นคนดีของครูบาอาจารย์ เป็นคนดีของเพื่อนๆนะครับนะ พ่อแม่นี่บ่ได้หวังหยัง ถือว่านี่ว่าให้ลูกเป็นคนดีแท้ๆนะ เป็นคนดี มีโอกาสช่วยเหลือสังคมนะ เป็นคน เป็นคนฮื้อ นะ มีกิ๋นมีใจ๊แล้วเป๋นคนหื้อพ่องนะ บ่ต้องไปเก็บไว้คนเดียวนะ นะ จื้อเสียงอย่าทำหื้อเสียหาย ถ้าเสียหายแล้วเฮามันลบ <coughs> มันลบบ่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนตี้เป๋นป้อแม่แล้วขอหื้อทำหน้าตี้หื้อดี คนตี้บ่มีครอบครัวเตื้อ คนตี้ยัง อ่า บ่คิดจะมีครอบครัวดูไว้นะ ผมนี่เฮียนฮู้กับน้องโมทนา เฮียนฮู้กับภรรยาเกี่ยวกับหลายหลายอย่าง เกี่ยวกับวิถีชีวิตที่แท้จริง ตี้ผ่านมานี่เกยสอน เกยอบรมค่ายคุณธรรม จริยธรรมมาเยอะนะ หลายเป๋นสิบสิบปีในอดีตนะ แต่เฮาบ่ค่อยฮู้ว่า ความฮักของพ่อแม่เนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะ รักใดเล่าจักรักแท้เท่าแม่รัก อืม มันได้ไปบรรยายธรรมเหมือนละ จ๋ำบ่ค่อยได้ละ คำกลอนนะ จ๋ำได้พ่องบ่ได้พ่องเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้พ่อรักลูก แม่รักลูกนะลูกนะ ขอให้เจ้าจงเป็นเด็กดี